สวัสดีครับวันนี้เราก็มีมือถือ โปรของ TrueMove นะครับแล้วก็ มือถือที่มีหลากหลายแล้วก็ราคาพิเศษนะครับสำหรับเครือข่าย TrueMove นะครับ แล้วก็จะมีทั้ง โปรนะครับของ TrueMove นะครับมาให้เลือกสรรนะครับ ทีนี้เรามาดู มือถือ เครื่องแรกเลยนะครับว่า ตัวนี้จะเป็น iPhone 13 Pro นะครับ เริ่มต้นที่ 25,600 บาทนะครับ ประหยัดไปถึง 11,400 บาทนะครับ ราคาปกติที่ 37,000 นะครับท่านผู้ชมสำหรับ iPhone 13 Pro นะครับ มาต่อที่ iPhone 13 นะครับเริ่มต้นที่ 16,700 นะครับ ประหยัด 12,000 นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ต่อไปเป็น iPhone 13 mini นะครับเริ่มต้นที่ 12,700 นะครับ ประหยัดไปถึง 13,200 เลยทีเดียวนะครับ มาต่อที่ iPhone 12 Pro Max นะครับตัวนี้เริ่มต้นที่ 27,200 นะครับ ประหยัดลงไป 8,700 บาทนะครับ มาที่ iPhone 12 Pro นะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ 24,700 นะครับ ประหยัด 12,200 บาททีเดียว มาต่อที่ Samsung Galaxy Z Flip 3 นะครับ 5G เริ่มต้นที่ 16,000 บาทนะครับ ประหยัดถึง 15,900 นะครับเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มาที่ Samsung Galaxy Z Flip 3 5G มาที่ Samsung Galaxy นะครับ A52s 5G นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 7,489 บาทนะครับ ประหยัด ลงนะครับ 6,500 นะครับ มาที่ Samsung Galaxy A30s นะครับ ตัวนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย TrueMove H เท่านั้นนะครับ เริ่มต้นที่ 1,190 บาทนะครับประหยัดไปได้ถึง 3,400 นะครับ มาต่อที่ Oppo Reno 5 นะครับ เป็นเครื่อง 5G นะครับตัวนี้ ราคาเริ่มต้นที่ 3,290 นะครับประหยัดถึง 5,700 นะครับ ต่อเลยนะครับ ต่อไปเป็น Samsung Galaxy A22 5G นะครับ ตัวนี้เริ่มต้นเพียง 898 บาทนะครับ ประหยัดถึง 7,400 นะครับ พิเศษนะครับสำหรับ True Smart Tracking นะครับ เริ่มต้นที่ 1,990 บาทนะครับ ทีนี้มาที่ Realme 8 5G นะครับ ตัวนี้เริ่มต้นเพียง 989 บาทนะครับ ประหยัดถึง 6,510 บาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาที่ Realme GT Master Edition นะครับ 5G นะครับ ตัวนี้เริ่มต้นที่ 7,990 นะครับ ประหยัดลงไป 6,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ มาต่อที่ vivo V17 นะครับเริ่มต้นเพียง 6,999 บาทนะครับ ประหยัดลงสุดนะครับ 5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม มาที่ iPhone อีกบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น iPhone SE นะครับ เริ่มต้นเพียง 5,999 บาทนะครับ ประหยัดลงไป 9,900 นะครับ ต่อไปเป็น iPhone SE รุ่นที่ 2 นะครับ ตัวนี้เริ่มต้นที่ 6,700 นะครับ ประหยัดลง 1,200 บาทนะครับสำหรับ iPhone SE รุ่นที่ 2 นะครับ ต่อไปจะเป็น iPhone 11 นะครับ ยังไม่ตกยุคนะครับ เริ่มต้นเพียง 5,800 บาทนะครับ ประหยัดลงไป 1,400 บาทเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเป็น iPhone XR นะครับ เริ่มต้นราคาอยู่ที่ 7,400 นะครับ ประหยัด 9,500 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ เป็นสาวก iPhone นะครับ มาที่ Oppo บ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น Oppo A57 นะครับ ตัวนี้เริ่มต้นที่ 1,289 บาทนะครับ ประหยัดลงขั้นสุดเลย 5,000 นะครับ ต่อเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Oppo A77 5G นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 1,299 บาทนะครับ ประหยัดลงไปถึง 8,700 บาทเลยทีเดียวนะครับ มาต่อที่ Oppo A96 นะครับ 4G ตัวนี้ เริ่มต้นเพียง 4,489 บาทนะครับ ประหยัดลง 5,500 นะครับ ต่อไปเป็น Oppo Find X5 Pro 5G นะครับ ตัวนี้เริ่มต้นที่ 2,990 นะครับประหยัดมากสุดเลยนะครับ 17,000 เลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเป็น Oppo A16K นะครับตัวนี้จะรองรับเฉพาะเครือข่าย TrueMove S เท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเริ่มต้นที่ 1,089 บาทนะครับประหยัดลง 3,410 บาทนะครับ ต่อไปจะเป็น Oppo Reno 7Z 5G นะครับ ตัวนี้เริ่มต้นที่ 5,490 บาทนะครับ ประหยัดลง 7,000 บาทนะครับ ต่อไปเป็น Oppo Reno 7 5G เหมือนกันนะครับตัวนี้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8,490 บาทนะครับ ประหยัดลง 7,500 นะครับท่านผู้ชม ไม่เสียเวลานะครับมาเลย Oppo Reno 7 Pro 5G นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 13,990 นะครับประหยัดลง 5,000 บาท ประหยัดลง 8,500 บาทนะครับขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปเป็น Oppo A53 New นะครับตัวนี้เริ่มต้นที่ 1,499 บาทนะครับ ประหยัดลง 4,500 บาทนะครับ ต่อไปเป็น Oppo A16 นะครับราคาเริ่มต้นเพียง 1,289 บาทประหยัด 4,410 บาทนะครับ เครื่องจะถูกล็อกนะครับหากท่านผู้ชมค้าง ชำระค่าบริการนะครับ
ต่อไปก็เป็น Oppo Reno 6 Pro 5G นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 14,990 นะครับ ประหยัดลงไปถึง 8,000 บาทนะครับ มาต่อที่ Oppo Reno 6Z 5G นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 4,990 นะครับ ประหยัดลงไป 5,000 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วมาที่ Oppo A74 5G เริ่มต้นเพียง 589 บาทนะครับ ประหยัดลงไปถึง 7,900 นะครับ มาต่อที่ Oppo A54 นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 1,389 บาทนะครับ ขออภัย ประหยัดลงไป 3,400 นะครับ ทีนี้มาต่อที่ Oppo Find X3 Pro 5G นะครับ เริ่มต้นที่ 17,790 นะครับ ประหยัดลงไปถึง 16,200 นะครับ แล้วก็ยังมีเครื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปที่ True Store ได้เลยนะครับ ผ่านเว็บไซต์นะครับ ส่วนลิงก์นะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชม หากใครสนใจก็เข้าไปเลือกซื้อ มือถือราคาพิเศษได้เลย หรือว่ามือถือติดโปรต่างๆนะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากแค่เป็นบางรุ่นเท่านั้นนะครับ หากใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปชมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ